พวกพี่ก็ต้องช่วยเพราะว่าพวกพี่ทำสองเขาพยายามเสียหาย
น้ำดำแบบว่าทะเลเป็นสีดำเลยอะสายที่ว่าขาวๆนะเป็นขาบสีดำ
มันจะฟื้นได้ไหมอีกสิบปีข้างหน้าห้าหกหน้าทรัพยากรที่ตายหายจากปีแรกกระดองตายทั้งโขลงชุดแต่ต้องออกไปถึงสิบสองไมล์หนูต้องจากครอบครัวไปสองคืนสัตว์น้ำลดลงมา เราเป็นห่วงว่ามันจะตายสนิท
เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจค่ะคือปฏิบัติการการกำจัดคราบน้ำมันกลางทะเลที่จังหวัดระยองค่ะ
ตอนนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการครับ
สายที่ว่าขาวๆนะเป็นขาบสีดำ
หลังจากมีคราบน้ำมันพัดขึ้นมาบน
มันมาเป็นพืชแล้วมันก็มาเป็นก้อนเป็นพื้นทรายมันเป็นสีดำไปเลย
หลายคนกังวลครับว่ากรณีนี้จะไปซ้ำรอยเหตุการณ์น้ำมันรั่วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ
น้ำมันรั่วตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าก็ก็ว่ายังไงก็เอาอยู่ก็ออกข่าวว่าไม่เยอะพอวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดที่ว่านั้นมันก็ได้กินมาแล้วพอวันที่ยี่สิบเก้าโอ้ยเต็มเลยอยู่ไม่ได้เลยแม่ค้าเนี่ยน้ำดำแบบว่าทะเลเป็นสีดำเลยอะสายที่ว่าขาวๆนะเป็นขาบสีดำ
มันมาเป็นพืชแล้วมันก็มาเป็นก้อนเป็นพื้นทรายมันเป็นสีดำไปเลยอ่ะ
วันแรกคืนแรกวันที่ยี่สิบห้าเวลาสองนาฬิกาเนี่ยทีมเฝ้าระวังของสมาคมที่อยู่ในจังหวัดแจ้งผมมาว่ามีน้ำมันรั่วมาสี่แสนลิตรมีน้ำมันรั่วมาสี่แสนลิตรสี่แสนลิตรเราตกใจเลยเราฟื้นฟูปีห้าหกต้องสิบปีมาแล้วถึงจะดีขึ้นไอ้นี่มีมาอีกแล้วเลย คือเรากังวลว่ามันจะฟื้นได้ไหมอีกสิบปีข้างหน้า เราเป็นห่วงตรงนั้นเพราะว่าขนาดรวมหาหมื่นลิตรยังต้องฟื้นถึงสิบปีเราเป็นห่วงว่ามันจะตายสนิทหรือจะคืนได้มั่งกี่เปอร์เซ็นต์ห้าหกหน้ามันอยู่ในปีที่แปดที่เริ่มจะดีขึ้น ปีแรกของ มันรวดปีห้าหกชุดแรกตัวทรัพยากรที่ตายหายจากสูญไปในในปีแรกพอปีที่สองห้าเจ็ดหมึกกระดองตายทั้งโขลงทั้งชุดน้ำมันไหลขึ้นหาดอีกผมคาดว่าน้ำมันตัวนั้นถูกกดอยู่ในทะเลมันขึ้นมาชาวมงเรียกร้องก็แล้วแล้วก็ไม่ได้ครับปีที่สามปั๊บเนี่ยได้เหมือนกันแต่ต้องออกไปถึงสิบสองไมล์นู่นหากินแค่พันเมตรสองพันเมตรไม้ไม้ไฟฟ้านั่นเองก็ได้แล้วพันสองพันมาเขาต้องออกไปไกลตัวเองไปคืนก็ไม่ได้กลับมาสองข้างคืนอีก ต้องจากครอบครัวไปสองคืนคือสองวัน ถึงจะได้กลับมาสัตว์น้ำถามว่าลดลงมากไหมเขาเราสำรวจโดยบัญชีครัวเรือนทุกคนเนี่ยลดลงมากก่อนน่ะเขาได้วันสามพันมั่งสองพันมั่งบางบางบางวันก็เกินก่อหลังให้การแล้ววันไม่ได้เรื่อยๆบางทีสามวันห้าร้อยก็มีหกปีถึงจะชาวมงจะออกไปหากินสิบปีมาแล้วเนี่ยสัตว์น้ำที่มันมีที่มันหายไปก็กลับมาเช่นกุ้งมั่งเคยมั่งปลาทูมั่งอะไรมันกลับเข้ามานักท่องเที่ยวกลับมาด้วยมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปั๊บผมคิดเลยไง
เพราะว่าจะแก้ได้อะไรได้ก็นานนะพี่เพราะหนก่อนยังนานเพิ่งจะแก้ได้ไม่เท่าไหร่เองมาเจอเหตุการณ์โควิดแล้วมาเจอน้ำมันอีกก็ไปอีก
โอ้ยฟ้าเอห้าหกจะพามาได้มาตั้งกี่ปีฟ้าถ้าแม่ลำพึงจะดีขึ้นแบบเนี้ยว่าชื่อหาดแม่ลำพึงก็คือว่าเหมือนกันลำพึงไปเลยอ่ะพอจะดีคนก็ไม่มานั่นเออแล้วพอจะดีขึ้นก็มาเป็นแบบนี้อีกว่าจะมาได้สิบปีอะมะ ก็กลับมาถึงอีกก็บอกไม่รู้จะดีอีกเมื่อไหร่อ่ะ
ขั้นแรกเราต้องมีกองเจรจาคุยก่อนเราจะไม่คุยระหว่างบริษัทกับสมาคมเราจะเอาผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นเสาหลักใหญ่เป็นประธานและเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับรู้ทั้งหมดหาข้อตกลงให้ได้ว่าในระยะสามปีสี่ปีหรือหนึ่งปีคุณจะทำได้ไหมจะฟื้นคืนมาได้ไหมถ้าคืนไม่ได้เนี่ยทุนที่ชาวมงที่ก็ไม่ได้ถ้าเสียหายไปเนี่ยคุณต้องเยียวยาเบื้องต้นเข้าไปก่อนแต่ให้เป็นเดือนเดือนเดือนไปหมดหกเดือนคุณฟื้นได้เราก็โอเค ถ้าทำตรงนี้ได้ปั๊บประชาชนจะมาแตกแยกกันเลย
ก็เยียวยาก็รู้แล้วเยียวยาได้มาแต่ก็ต้องมาฟื้นฟูหาดแม่ลำพึงให้มันดีขึ้นนะ
แต่อยากได้เยียวยาก็จริงแต่ส่วนมากอยากจะได้ฟื้นฟูให้กลับมาแบบเหมือนเดิมดีกว่าอยากให้มีนักท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิมอยากให้พวกพี่อะทำฟื้นฟูให้ไวๆถ้าถ้าไม่มีใครมาช่วยหนูพวกหนูก็แย่ลงแย่ลงเข้าทุกทีทุกทีก็ไม่ไหวเหมือนกัน พี่พวกพี่ก็ต้องช่วยเพราะว่าพวกพี่ทำสองเขาพยายามเสียหาย
อยากบอกไม่ว่าหน่วยข้าราชการหรือบริษัทให้หันมามองคนและยาประชาชนก่อนเถอะเพราะท่านมาอยู่พื้นที่ที่เราปกป้องดูแลอยู่เราจะไม่ให้เกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นอย่างเงี้ยได้ไหมหรือไม่เมื่อเกิดแล้วขอให้รับผิดชอบเพราะว่าถ้าคุณมาจังหวัดเรามาทำกินบ้านเราแล้วมาทำความเสียหายไม่รับผิดชอบเราก็ไม่ได้มองทันแล้วแหละ ผมอยากบอกนายกรัฐมนตรีว่าก็อยากให้นายกเนี่ยมองเห็นภาพของทรัพยากรแต่ละจังหวัดที่เกิดขึ้นและเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหานี้ด้วยถึงจะเป็นผลสำเร็จเพราะท่านเป็นเสาหลักใหญ่อยู่ในประเทศไทยและท่านผลักดันให้อุตสาหกรรมต่างๆเข้ามาสร้างมาทำกินกับเราด้วย ถ้าทุกคนไม่มีจิตสำนึก เรื่องของทรัพยากรนะ ก็ไม่สามารถอยู่กับทรัพยากรได้การเรียนรู้กับธรรมชาติไม่ใช่ปีสองปีนะเป็นสิบปีถึงจะเกิดขึ้นได้